ยิงไม่เข้านะครับ โอ้โห ยังยิงไม่เข้าอยู่ กระสุนทองทุกลูกเอายิงไม่เข้า ไปไหนแล้วพี่ชาย โอเค โดนไปลูกหนึ่งคุณผู้ชมผมจะยิงมันโดนไหมเนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดนชุดแรก ชุดสองอ่าโอเคเนี่ยด้านบนยิงได้นะครับ เข้าจุกไปลูกนึง มาดิพี่ก็สองไง โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ แล้วก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ กลับเข้าสู่ช่อง XsGamingz ของเราในคลิปนี้นั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับคลิปนี้คุณผู้ชมก็อยู่เกม World of Tanks ของเรานั่นเอง และในวันนี้นะครับเป็น Kranvagn นะครับ ถึงคิวรถถังหนักที่ผมเพิ่งปลดล็อกได้มา ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วปะไปลัวกันดีกว่าสายแมกกาซีนของเรา let's go มาครับคุณผู้ชมด่านนี้ของเรานะครับนะมันก็ต้องมีการ return กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งด่านนี้นะครับจริงๆมันก็เป็นด่านดั้งเดิมนะนะครับเป็นด่านซิกฟรีของเรานะก็เดี๋ยวตามสไตล์ของรถถังหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบหาหลอยนะครับ เป็นแมกกาซีนนะครับ อยู่ตรงช่วงประมาณสักจุดที่เป็นจุด เอฟ หก ละกันดีไหมคุณผู้ชมไปดูตรงนั้นสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง setup ของผมนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับตาม Equipment ของเราแล้วก็กระสุนของเรานะครับเป็นกระสุน เอ พี ซี อาร์ นะครับนะถ้าจะให้ดียิ่งกว่านี้ผมอยากจะได้แบบเป็นกระสุน เอ พี แบบเวอร์ชั่นปกตินะครับ แต่ว่าข้อดีของ เอ พี ซี อาร์ คือกระสุนค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ผมก็อัพอ๋อ skill เรื่องของการ speed กระสุนมาด้วยนะครับ มันจะได้แบบพุ่งไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ skill ในการ speed กระสุนอ่าโอเคนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ค่าเจาะเกราะไม่ค่อยดีนะครับ ปืนหลักของเรานะ ถ้าสองหกแปดนี่คือแบบดีมากนะคุณผู้ชม แต่อันนี้มันสองห้ากว่าๆเองอะมันไม่ค่อย work อะนะครับนะยิงด้านหน้าใครก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ยบางทียิงใส่เขาข้างๆก็แบบยังไม่รู้เลยว่ายิงเข้าหรือเปล่านะครับเพื่อเราไปนู่นแล้วนะคุณผู้ชม อีสี่เลือดครึ่งแล้ว ไปก่อนครับลูกแรกครับคุณผู้ชม ลูกสองยิงไม่เข้านะครับ ถอยมาก่อนหลบก่อน เอียงปุ๊บก็ยิงไม่ค่อยอยากจะเข้าแล้วนะเห็นผมพอดีนะครับ จังหวะเมื่อกี้ ยิงระยะกลางระยะใกล้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าระยะไกลนี่คือตามบุญตามกรรมนะคุณผู้ชม ไม่ค่อยอยากจะโดนอะไรยังไงใครเท่าไหร่นะครับ คือ อี ร้อย ผมต้องใช้สองแมกกาซีนนะครับถึงจะเคลียร์มันได้ แล้วต้องยิงมันเข้าทั้งหมดด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้ damage มา สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็น low roll นะ นั่นซ้ายยิงได้อยู่มั้ง เอฟ วี เนี่ยได้อยู่มั้ง ตรงนี้ก็ไม่เห็นใครแล้วนะครับ อีร้อย แหม่เสียดายนะ ผมน่าจะยิงแบบ เข้าอีกสักลูกหนึ่งเนาะ อันนี้มันยิงไม่เข้าไงคุณผู้ชม อืม แอล ที แตกไปอีกหนึ่งนะครับ ยิงไม่เข้านะครับ ลูกแรก ยิงไม่เข้าเหมือนกันครับ ไม่มีใครยิงใครเข้า โอ้โห ยิงไม่เข้า สามลูก ยิงต่อ คือแนวไม่ได้นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดก่อนแล้วกัน เพื่อนเรามาแล้วนะครับ Object เขาเล็งรอผมด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราออกอีก อีกมุมนึงแล้วกันนะ พี่ชาย อยู่ อยู่ไม่ได้แล้วยิงมันไม่รู้กี่ลูก ไม่ยิงไม่เข้า เหลือจะเชื่อ เพื่อนเราโดนอัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตรงไปอีกสักนิดนึงนะครับ ไป support เพื่อนเรา โอ้โห ยังยิงไม่เข้าอยู่คุณผู้ชม มันเหลือจะเชื่อจริงๆวะ เอามาไหมพี่ ไม่เห็นว่ามานะครับ เฮ้อ ยิงใครยิงอะไรก็ยิงไม่เคยจะเข้า ระเบิดลงอีก ผมไปอยู่ที่เดิมดีกว่า โหลดไปก่อนแล้วกันระหว่าง ผมยิงมันไปกี่ลูกแล้ววะนะ เขาก็ยิงเป็นกระสุน เอ พี มานะครับ ก็เป็นกระสุนทองด้วยนะ เพื่อเราเข้าไปบวกต้องระวังด้วยนะครับ มันสองเด้งเลยนะ สองมุม เล็งรอไว้ก่อนนะ โอ้โห ยิงไม่เข้าอีกแล้ว เออ เข้าแล้วเว้ยคุณผู้ชม เออ โอเค มันยิงใส่อะไรมันเนี่ย โอ้โห ขนาดเกราะแล้วหนาขนาดนี้มันเอากระสุนทองยิงผม หัวแหก ยิงผมหัวแหกไปแล้ว มาดิพี่ เข้ามา ยิงไม่เข้านะครับ ชุดแรก ยิงไปเด้งดังดึงเลยนะครับ โหลดต่อเลยนะ เฮ้อ ยิงไปกี่ลูกกี่ลูกก็ไม่เข้าเลย สงสัยต้องใช้กระสุนทองแล้วมั้งน่ะ ด้านซ้ายมันยังมาอยู่นะครับ เพื่อนเราตรงเข้าไปแล้วนะ ระวังนะเพื่อน เรียบร้อย โดนหลอย ยิงไม่โดนใช่ไหม โอ้ความลึกเลยว่ะคุณผู้ชม แอบก่อน โอ้โหยิงไม่เข้าแล้วเขาเป็นกระสุน กระสุนทองทุกลูกเอายิงไม่เข้า อะไรวะหน้า มันเป็นไปได้อย่างไร เรือเออเรืออะไรวะรถถังกลางยิงข้างๆยังยิงมันไม่เข้า My world เหลือจะเชื่อ ผมเหลือจะเชื่อจริงๆ เพื่อนเราแบบเริ่มแตกเยอะแล้วนะครับ เล็งรอไว้ก่อนคุณผู้ชม ไม่ไหวว่าตรงนี้เสียเปรียบ ผมออกตรงนี้ผมเสียเปรียบมากๆ ไปตรงนู้นดีกว่าป่ะ โค้งมาครับคุณผู้ชมโค้งมา นี่แหละพี่ไปไหนเล่า ไปไหนเล่าพี่ชาย โอเค รีบจังเลย โอเคได้อยู่อีกลูกนึงโหลดก่อนคุณผู้ชม แม็กหมด หมดแม็ก ได้ damage อยู่ ถ้าตรงไปนี่แตกอีกปะเนี่ย ถอยมาพี่ถอยมา อุ้ยโดนโดนเต็มๆพี่ นี่ล่ะพี่ชายก็เอาสักหน่อยไหมล่ะ โอ้ยิงไม่เข้าเลยว่ะ เออเรียบร้อยโอเค ทุลักทุเลเว้ย เลือดก็จะหมดแล้ว โดนมันยิงใส่ก็เหลือแค่ฝั่งนู้นแล้วนะครับไป ก็เหลือเป็น ที วี พี นะคุณผู้ชมนะครับไม่ประมาทใน ที วี พี เนี่ย ไป มันพร้อมที่จะแบบหลอยผมได้ตลอดเวลาแน่นอนครับ เนี่ยมันไปอยู่รวมแก๊งกันตรงนู้น ระวังนะเพื่อน โอเคเจอแล้วเว้ยคุณผู้ชมเจอแล้ว ที วี พี จะแตกแล้วด้วยอุ้ยเรียบร้อยครับ โอ้เรียบร้อยโอ้ยแตกหมดคุณผู้ชม แตกหมด ไป โอเค คือผมยังไม่มั่นใจปืนผมเลยนะว่ายิงจ่อๆมันจะยิงเขาเข้าหรือเปล่านะครับ ยิงแบบช่วงเพลทล่างอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเรายิงไปเราแบบอาจจะไม่ได้เล็งอะไรมากมายก็ อ่ะได้อีกคันนึง โอเค ได้ damage เยอะอยู่ จริงๆควรจะยิงแบบ อี สี่ เข้ามากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ อี สี่ ผมยังยิงมันไม่ค่อยอยากจะเข้าเลย แล้วก็ไอ้ Object นะครับนะ สี่ศูนย์สามอ่ะมันยิงข้างมันแท้ๆนะครับ กระสุนผมยิงไม่เข้า โอ้โห อ่ะปะกดปะ เนี่ย สี่ศูนย์สาม จริงๆมันควรจะโดนผมไปอีกลูกหนึ่งด้วยซ้ำนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อี สี่ โดนผมไปสองลูกนะครับนะ damage ถือว่าดีอยู่ปะเดี๋ยวเราไปอีกสักตานึงคุณผู้ชม let's go โอ้โห คุณผู้ชมผมเหลือจะเชื่อจริงๆว่ะ แต่ละด่านที่ผมเจอนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สองของเรานะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจากสภาพแล้วน่าจะอนาถแน่นอนนะ เพราะว่าเอ่อรถถังหนักนะครับ มีแค่ไม่กี่คันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ผมเจอเป็นคอนเทนเนอร์ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไป อ่าด้านซ้ายดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับ ไอ้รถถังแบบปืนคู่กระบอกคู่เนี่ยมันประมาทไม่ได้นะครับ มันยิงใส่ผมป้าบเดียวนี่ก็คือแบบแปดเก้าร้อยหายไปเลยนะ ถ้าหันข้างหันข้างให้มันยิงอะไป ไปเลยพี่ชาย ตรงปะ ปืนกระบอกคู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมตรงไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับ ตรงยาวเข้าฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ไม่ได้ครับ เสี่ยวครับ เฮ้ยอย่าบอกนะมีผมอยู่คันเดียวมันสู้ไม่ได้นะเว้ยพี่ชาย คันเดียวผมสู้ไม่ได้ โอ้ย แย่ละ แย่แล้วคุณผู้ชมมีผมคันเดียวจริงๆเซลมามาแล้วนะครับ อ่าโดนโดนเพื่อนเราอยู่นะครับ ยิงไม่ได้นะคุณผู้ชมติดหมดแล้วนะครับ โอเคสวยงาม โอเคโดนไปลูกหนึ่งนะครับเข้าเข้าล้อเขานะครับ สี่สี่แปดนะคุณผู้ชมยังเล็งได้ไม่เต็มที่ด้วยนะครับโดน เดี๋ยวผมขอโหลดก่อน ไลโน่ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตัดสินใจเข้ามาเคลียร์พื้นที่กับเพื่อนเราไหม ให้ ดี วี บี ยิงดีกว่าไหมคุณผู้ชม ยิงได้ไหมพี่ ดี วี บี ไม่เคลียร์ด้วยนะครับ น่าจะต้อง โอ้ โอเค โบลาดยิงใส่นะครับ แตกไปเรียบร้อยครับ เป็นที่เรียบร้อย อ่ะ ไป เดี๋ยวเราค่อยๆดันไปดีกว่า อนาถมาก ผมบอกคำเดียว รถถังผม เจอใครไหมจ๊ะ เอฟ วี ไหมจ๊ะพี่ อ๋อ เอฟ วี ไปอยู่ฝั่งนู้น เล็งรอไว้นะครับ โอ้ speed มาไวจัดเลยว่ะ คุณผู้ชมผมจะยิงมันโดนไหมเนี่ย โอ้โห ยิงไม่โดนชุดแรก ชุดสอง อ่า โอเค ได้อยู่ ไปอีกดอกหนึ่งไหมล่ะ ข้างหลังแล้วนะครับ เฮ้ย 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 มันมาพี่ อี บี อาร์ มันมาหลอยปืนใหญ่เพื่อนเรา โอ้โห เอาไปนู่นแล้ว ยูเทิร์นไปนู่นแล้ว ผู้ชม มันยูเทิร์นไปนู่นแล้ว เออ นั่นแหละ เคลียร์มัน เคลียร์มัน เออ นั่นแหละ กระหน่ำมันอีกชุดหนึ่งเพื่อน โบลาด โอ้ โบลาดยิงไม่โดน เออ double โบลาด โอเค อ่ะ โอเค ฝั่งนี้ก็ไม่มีใครแล้วมั้ง ไป นะครับ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวมันโผล่มาอีกเนี่ย ข้างๆเนี่ย อ่ะ อ่ะ ไป คุณผู้ชม let's go ซิ่งไปเลย อยู่แถวนี้หรือเปล่าพี่ พี่อยู่แถวนี้หรือเปล่า เพื่อนเราเก็บหมดเลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตรงไปฝั่งนี้ละกันเจอแล้วนะครับ เป็นรถถังเบานะคุณผู้ชม กำลัง speed แว้นไปเลยนะครับ แล้วโบลาดเพื่อนเราตามไปแล้วนะ ได้แหละ ขอให้แบบยิงโดนสองลูกก็แตกแล้วนะครับ แต่ต้อง ต้องโดนนะครับ โอเค อ่า โดนลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งสวยงามครับคุณผู้ชม ข้างบนก็คือเกาะเราโดนยึดแล้วนะครับ เขาดันเข้ามาเนาะ สงสัยผมต้องได้ยึดจุดแล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ย คุณผู้ชม ผมน่าจะต้องได้ยึดจุดแถวนี้แหละ ได้ damage นิดเดียวด้วย ด้านซ้าย ยิงไม่ได้นะครับ ติด ระเบิดลงเพื่อนเรานะครับ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน โบลาด เฮ้ย ขวามือนี่ก็โล่งเหมือนกัน เอ้า ทำไงดีวะเนี่ย สกอร์เปียนยิงใส่นะครับ โอ้โหมันมันเสียวไปหมดเลยนะเนี่ย ผมผมอยู่ตรงไหนดีเนี่ยผมยึดอยู่ตรงนี้แล้วกัน เป็นรถถังหนักยึดจุดนะครับจังหวะนี้ถ้าเขาไม่ตรงเข้ามาเขาก็จะ แพ้นะครับสกอร์เปียนจีไล่ยิงเพื่อเราเก็บไปทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ยึดก่อนครับพี่โอเค เขาก็เป็นสายแมกกาซีนเหมือนกันนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะไรโน่ นะครับ ยิงใครไม่ได้เลยไม่เห็นใครด้วย นี่ไงพี่ นี่ไงพี่เอาเหรออุ้ยโห นี่ละสองลูกไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอโหลดก่อนนะครับ สวยงาม นะครับ โดนกระสุน เอ พี ซี อาร์ ยิงใส่นะครับเข้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจิบเป่งละมาละ คอนเทนเดอร์ อ่ะได้อยู่ลูกนึงนะครับไปกันต่อนะเขายิงผมไม่เข้านะ เฮ้ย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 ไม้ก่อน โอ้ไปทางไหนดีวะเนี่ย โอ้โหยิงไอ้นี่ยิงไม่เข้าอีกถอยมาก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอ้ยงานหยาบแล้วทีนี้โหลดก่อนคุณผู้ชมไม่โหลดผมแตก เออ โอ้โหเพื่อนเราระเบิดไม่ลงไม่โดนด้วย โอเคยิงไม่เข้าครับรอดไป ไม่รู้เขาวนกลับมาหรือเปล่านะแต่ถ้าเขาวนกลับมาก็ เนี่ยด้านบนยิงได้นะครับเข้าจุกไปลูกนึงมาดิพี่ก็สองไง ยิงยากยิงยากนี่แหละพี่ไปอีกสักลูกหนึ่งไงสามไงพี่ ก็ยังไงดีล่ะพี่ชายก็เอาหน่อยไหมล่ะ สามลูกของผมไงโอเค งดงาม แหมมันลอยผม โอเค damage เยอะจัดเลยคุณ <laughs> อุ้ยมันยิงมันเว้ย โอเค เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเป็นประมาณนี้ละกันใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากด้วยละกันคนละหนึ่งจึ๊กนะครับโอ้โหชนะอีกแล้วนะครับบอกเลยเล่นรถถังคันนี้อย่างมันครับกระหน่ำอย่างเดียว gunner เขาแตกด้วยนะครับเขาตุยด้วยแล้วก็ไอ้นี่นะครับคอนคอนซีเวอร์นะครับนะก็โดนไปอีกสองลูกนะครับนะไอ้พวกนี้ก็คือมันมาเป็นแก๊งเดียวกันนะครับไอ้ปืนกระบอกคู่เนี่ย โบลาดก็โดนผมไปลูกนึงแต่พอดีนะครับเลือดเหลือสี่เนาะแล้วก็สกอร์เปียนก็โดนผมกระหน่ำไปอีกสองลูกนะครับอันนี้รถถังเบาก็โดนไปลูกหนึ่งนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้ละกันนะคุณผู้ชมฝากด้วยละกันใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับขอให้มีความสุขทุกๆท่านเลยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ